พี่น้อง ประกอบตัวนี้เสร็จสองตัวเสร็จแล้วก็มาเลยครับ หรือล้าง ประกอบทีละตัวทีละตัวพี่น้อง ไม่ได้หรือมั่วได้พี่น้อง นี่ครับ คนเดียวนะครับพี่น้องคนเดียว แต่ละรุ่นก็ไม่เหมือนกันครับ
จะไปทายพวกตัวเองนี่สิ
อืม มีอะไรมากมายเลยพี่น้องรถแมคโครนี่ เก็บลวดซึมครับ ปึ๊บโอ้ นี่แหละสุดโอลิงพี่น้อง ถอดแล้วก็ไปล้างครับทีนี้ ล้างก็จะประกอบ เสียบไปแล้วสองลูก นี้ร้อยสามสิบมายก control แล้วก็ยกปั๊มยกเครื่องขึ้นพี่น้อง ตอนยกไม่ได้มาถ่ายนะพี่น้อง ไปเกี่ยวข้าว ถ้าบวชให้นี่สวยได้เลยพี่น้องเลือกแล้วบวชให้ด้วย บวชสีเหลือง มาร์กสายมาร์กอะไรเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ก่อนจะรื้อ มาร์กทุกจุด ถ้าไม่มาร์กดีอีกสามเดือนไม่รู้ว่าจะได้ทำงานหรือเปล่าพี่น้อง <laughs> เออเออช่างไหนไม่มาร์กนี่พี่น้องสามเดือนไม่รู้ว่าจะได้ทำงานหรือเปล่า <laughs> อืม control นี่ ศูนย์รวมเลยพี่น้องเอ้ย ขับอีกพี่น้อง ขับเสร็จแล้วก็ล้าง ด้วยเบนซินพี่น้อง ลมเป่าล้างเบนซิน หัวสีถอดแล้วอ่ะ
หืม
หัวสีที่เอาไปขอนแก่นถอดแล้วอ่ะ
ถอดแล้ว
ไปละ
เสียสามหัว
เอามาใส่ละ
ยัง เขาหาอะไรอยู่สุด ต้องบอกว่ามันเสียสามหัวเสียสามหัว
รุ่นหนึ่งก็
หก เอ็ม หกศูนย์
ของ เอ็ม หกศูนย์
หก เอ็ม หกศูนย์ หก เอ็ม เก้าศูนย์
อันนี้ฝาเรียมบ่ฝาครอบวาล์วนี่หมอนี่
ข้อมันเร็ว
เขามันเร็วละ
อืมมีสองรุ่นรุ่นตั้งแถวกับข้อมันเร็ว หก เอ็ม หกศูนย์นะ
สองเจ็ดบ่นี่
หืม
สองเจ็ดบ่เครื่อง
อืม ลง
ใช้ปั๊มแถวเราไปวะจะมื่น
แปดหมื่นกว่าบาท
ยกปั๊มเนี่ย
ทั้งปั๊มทั้งหัวฉีด
สุดเลย แปดหมื่นจบเลย
จบ เครื่องก็แห้งขึ้นกว่าเก่าอีก
อืม
คันไอ้หก เอ็ม หกศูนย์เลยความมันเร็วแล้วเอาเอาตัวคอมออกเอาปั๊มแถวปั๊มแถวมาใส่โอ้ แห้งกว่ากันตั้งหลายเท่า
อืม
เพราะว่าพวกเสื้อพวกอันนี้มันก็มันเบามันก็เป็นเบาของหกดีสิบหก
สมพ่อเขาบ่ค่อยซื้อว่าว่าปั๊มว่าหัวสีดน้ำตาย
แม่น
อืม
เปลืองหัวฉีดหกเอ็มหกศูนย์นี่
เพื่อหัวสีด อืมเลยยอดยอดตกเลย
พอๆกับวันโวเลย วันโวก็โอ้ หัวหัวเดียวก็บ่ติด
อืม
ลากยาวอยู่หั่นล่ะวันโวก็ได้